สวัสดีครับพบกับ SELF Optical ครับ วันนี้พื้นที่ค่อนข้างเต็มมากเลย เพราะว่าเดือนนี้จะมีโปรโมชั่น The Greatest Brand Sale ครับ ก็กรอบแว่นแบรนด์เนมที่จะจำหน่ายในร้านของ SELF Optical ก็มีจัดโปรโมชั่นนอกจากจะตัดเลนส์แล้วก็ยังได้ทั้งส่วนลดด้วย แล้วก็มีทั้งของแถมแบบนี้ด้วย และรวมไปถึงยังมีโปรโมชั่นผ่อนผันบัตรเครดิตได้อีกสูงสุด 6 เดือนครับ อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้ครับ ก็จะได้เป็นนี่ครับกล่องเก็บความเย็นแบบนี้อ่ะเรามาดูของแถมกันก่อนครับ ของแถมของเขาค่อนข้างพรีเมียมเลย กระเป๋าเก็บความเย็น กระเป๋าเก็บความเย็นนี่ครับ ด้านในจะมีตัวกันชื้นมีนะครับเป็นวัสดุสำหรับเก็บความเย็น ก็จะเป็นสายสะพายครับดูครับตัวล็อกสายสะพายเขาทำมาค่อนข้างโอเคเลยโอเค แล้วก็มีตัว support ไหล่ให้ด้วยอู้ของแถมเขาค่อนข้างคุณภาพเลย ของลูกค้าท่านนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยครับ เป็น OAKLEY OO9437 หรือว่า OAKLEY Plantaris นั่นเองครับ Plantaris โอเค นี่ครับ นี่คือกรอบแว่นของ OAKLEY Plantaris ครับ ลูกค้าท่านนี้เขาตัดเป็นเลนส์กันแดด Polarize ครับ สาเหตุที่ลูกค้าเลือกเป็นตัดเลนส์กันแดด Polarize ทั้งที่แว่นตัวเนี้ยมันคือแว่นกันแดดอยู่แล้ว อันนี้คือเลนส์เดิมของเขาครับเลนส์เดิมของตัว Plantaris นั่นเอง ก็เป็นเพราะว่าลูกค้าเขามีค่าสายตา แล้วเขาก็อยากตัดเลนส์กันแดดที่มีค่าสายตา และไหนๆตัดเลนส์กันแดดทั้งทีเขาก็ขอเลนส์กันแดดที่มันสามารถช่วยลดแสงสะท้อนได้ดีกว่ากันแดดทั่วๆไปเลย ซึ่งนั่นก็คือกันแดด Polarize นั่นเองครับ มันจะลดแสงสะท้อนบริเวณพื้นผิววัตถุมันเงาได้ครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดการ์ดค่าสายตาครับ ลูกค้าตัดเป็นเลนส์ Polarize สีดำแล้วก็มีค่าสายตาตามนี้ครับ เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่าครับ OAKLEY Plantaris อุปกรณ์ภายในกล่องอย่างแรกที่ต้องมีเลยก็คือใบรับประกันสีฟ้าครับ แสดงว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้ อันนี้ก็เป็นกล่องแว่นครับ ภายในกล่องแว่นก็จะมีเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นซองแว่นที่สามารถเช็ดเลนส์ได้นะครับ ลูกค้าหลายคนไม่รู้ว่าอันนี้มันนอกจากจะเป็นซองเช็ดแว่นแล้วยังสามารถแบบเช็ดเลนส์ได้อีกนะ วิธีการก็คือนำแว่นเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บางท่านเขาก็จะขยำขยำก็คือเช็ดเช็ดเช็ดอะไรพวกนี้ แต่โดยส่วนตัวมันไม่ค่อยสะอาดเท่ากับผ้าเช็ดเลนส์เท่าไหร่ครับแล้วก็จะมีตัว accessory ตัวนี้ครับ เป็นตัวแป้นจมูกนั่นเองก็จะคอย support ตัวรูปจมูกครับนี้ก็จะมีเป็นพวกคู่มือครับ หลักๆอุปกรณ์ของ Plantaris ก็จะมีประมาณนี้ครับ Oakley ตัวนี้จะเป็น Plantaris ไม่ได้เลย ถ้าขาดตัว accessory ตัวนี้ครับผมจะเป็นแป้นจมูก support ตัวแป้นจมูกครับ วิธีการใส่ไม่ยากครับ ก็คือแหย่ส่วนข้างล่างเข้ามาก่อน มันจะเหมือนมีตัวเขี้ยวล็อกตรงนี้นิดหนึ่งครับ มันจะยื่นออกมา ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ครับ ดันตัวล็อกมันออกมา แค่นี้เองครับง่ายๆครับ โอเคนี่แหละครับคือ OAKLEY Plantaris นั่นเอง ได้ความเป็น Plantaris แล้ว ลูกค้าท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ช่องทางของ SELF Optical ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Line แอดหรือว่าทาง IG ก็ตาม หรือว่าทาง TikTok YouTube ของเราก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ แนะนำครับสั่งซื้อช่วงนี้ค่อนข้างคุ้มมากเลย ได้ทั้งลดทั้งแถมโปรโมชั่นตัดเลนส์ของแถมค่อนข้างเยอะมาก ค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียว ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ